สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMZ Dhamma Media on Zoom ค่ะ ในวันนี้นะคะเรามาพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณค่ะ ในช่วงของ ZOOM IDOL นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะได้มารับฟังเรื่องราวดีๆนะคะ จากไอดอลที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพค่ะ เพื่อที่จะมาร่วมกันแบ่งปันนะคะ รวมไปถึงแชร์ประสบการณ์ในการดำเนินชีวิต โดยการนำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ มาปรับใช้ให้ชีวิตมีความสุขแล้วก็ประสบกับความสำเร็จค่ะ ทักทายนะคะ สมาชิกทุกท่านที่เข้าซูมกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครรับชมอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ เราก็พิมพ์ข้อความกันมาได้เลยนะคะ ให้กำลังใจกันมาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ สมาชิกทุกท่านนะคะ โอ้โห นี่นะคะ ต้องบอกว่าวันนี้แฟนคลับในส่วนของยุโรปเนี่ยนะคะ ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะได้มาติดตามเรื่องราวดีๆของ ZOOM IDOL ในวันนี้ค่ะ ต้องบอกว่า ZOOM IDOL ของเราในวันนี้นะคะ ท่านเป็นชาวต่างชาติ แล้วก็เป็นผู้ที่สนใจในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากค่ะ รักในการศึกษาธรรมะและปฏิบัติธรรมจนพบความสุขที่แท้จริงของชีวิต จนได้ตัดสินใจมาบวชเป็นลูกของพระพุทธเจ้า อบรมฝึกฝนตนเองอย่างเต็มที่ จนปัจจุบันนะคะ ท่านก็ได้ทำหน้าที่พระธรรมทูตสายต่างประเทศ เผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างแดนค่ะ วันนี้ท่านจะได้นำเรื่องราวดีๆ แล้วก็ความสุขที่เกิดขึ้น จากการที่ได้มาอยู่ในเส้นทางบุญมาสนทนากับสมาชิกซูมทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมๆกันค่ะ พระอาจารย์ซันเดอร์ เขมธรรมโม พระอาจารย์ภาษาท้องถิ่นประจำวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ถ้าเจริญพรโยมแอนนะและสมาชิกซูมทุกทั่วโลกนะ
สาธุเจ้าค่ะ พระอาจารย์ตอนนี้นี่มีสมาชิกจากในส่วนของยุโรปนะเจ้าค่ะ มารอรับฟังพระอาจารย์กันด้วยนะเจ้าค่ะ ที่เข้าสู่มาแล้วเรียบร้อยเจ้าค่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะได้ไปพูดถึงเรื่องราวของพระอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของการที่ได้ไปทำหน้าที่กับชาวท้องถิ่นเนี่ยนะเจ้าค่ะ
ก็
อยากสอบถามถึงตัวตนของพระอาจารย์ก่อนที่จะมีโอกาสได้มารู้จักกับวัดพระธรรมกายเจ้าค่ะ เป็นอย่างไรบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
อ๋อก่อนที่จะเจอวัดพระธรรมกายก็ตัวหลวงพี่เป็นคนที่ กำลังแสวงหากำลังหาคำตอบในชีวิตอยากจะรู้ว่าเราเกิดมาเพราะอะไร คือถ้าวันใดวันหนึ่งถ้าเราลาจากโลกนี้ไปเราได้ทำประโยชน์อะไรกับโลกใบนี้ ก็กำลังหาคำตอบในชีวิตสุดท้ายก็ ไป เรียนรู้เรื่องสมาธิไปนั่งสมาธิหลายๆที่หลายสำนัก สุดท้ายก็ได้เจอกับ สำนักที่เบลเยียมอ่ะที่เป็นของวัดพระธรรมกายนี่แหละแล้วก็เป็นหลวงพี่นิโคลัสสอนอยู่ในสมัยนั้น
อืม เจ้าค่ะ ตอนนั้นคือพระอาจารย์แสวงหาความสุขคือเป็นผู้ที่มีความสนใจในเรื่องราวของพระพุทธศาสนาเป็นเบื้องต้นอยู่แล้วใช่ไหมเจ้าคะ
คือคือเหมือนในประเทศตัวหลวงพี่เนี่ยในประเทศหลวงพี่ หลายคนก็ไม่ค่อยนับถือศาสนาอะไรนะ
อืมเจ้าค่ะ
อย่างโยมพ่อโยมแม่ก็ไม่ได้เข้าโบสถ์ ไม่ได้เข้าเอ่อไปนับถือศาสนาอะไร แต่ โยมแม่เขามีความ อยากรู้เรื่องพระพุทธศาสนามานานแล้วแล้วมีหนังสือเกี่ยวกับพุทธศาสนาอยู่ในตู้หนังสือเยอะ
อืมเจ้าค่ะ
หลวงพี่ก็แอบมาอ่านอยู่บ้างเหมือนกันแล้วก็ก็เกิดความสนใจแล้วก็ มีความสนใจว่าสมาธิมันทำให้ใจมันสามารถควบคุมใจของเราได้แล้วมัน มัน คือตอนนั้นยังเป็นวัยรุ่นอยู่ยังเป็นนักศึกษาอยู่
เจ้าค่ะ
ก็ก็อาจจะไม่ไม่ถึงวัยรุ่นแต่ว่าอายุก็น้อยอยู่แล้วก็ มีความสนใจว่าเอ๊ะทำไมมีพระทิเบตท่านสามารถดูนรกดูสวรรค์ได้อะไรเนี่ย
อืม
<laughs> มีความสนใจด้านนี้แล้วก็ก็อยากจะรู้ว่าทำยังไงถึงจะเอาสมาธิมา ควบคุมใจได้
อืมเจ้าค่ะแสดงว่าพระอาจารย์มีโยมแม่เป็นกัลยาณมิตรคนแรกที่ทำให้พระอาจารย์ได้รู้จักกับพระพุทธศาสนาผ่านหนังสือต่างๆแล้วทำไมในช่วงของวัยรุ่นนะเจ้าคะไม่ไปแบบศึกษาเรื่องอื่นๆหรือว่ามีความสนใจหรือว่าเที่ยวเล่นเหมือนแบบเด็กๆวัยรุ่นทั่วๆไปเจ้าคะทำไมพระอาจารย์ถึงสนใจ
ครับใช่
เรื่องราวแบบนี้เจ้าค่ะพระอาจารย์
คือจริงๆตอนแรกก็ก็ก็มีเพื่อนมีอะไรเหมือนนักศึกษาทั่วไปนะ คือ กำลังเรียนหนังสืออยู่ที่เนเธอร์แลนด์แล้วก็ก็เหมือนก็เราก็ทำคล้ายๆแบบคนทั่วไปอะไปปาร์ตี้ไปนี่นั่น ซึ่งก็แต่พอถึงเวลามันเหมือนกับ ขาดอะไรบางอย่างในชีวิตที่มันไม่ได้คำตอบแล้วตรงนี้มันมันเริ่ม มันเป็นช่วง ว่างอยู่ในใจที่มันที่มันขาดอะไรบางอย่างไป
อืม
ก็เลยทำให้อยากจะแสวงหาคำตอบ
เจ้าค่ะ
สุดท้ายก็เลยถอนตัวออกจากคือออกจากประเทศเนเธอร์แลนด์ไปเลยแล้วก็ไปอยู่เบลเยียมอ่ะไม่มีเพื่อนไม่มีใครที่รู้จัก
อืม เพื่อที่จะไปศึกษา
ก็ส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะเรียนหนังสือแต่อีกอ่าใช่เพื่อที่จะศึกษา
อืมเจ้าค่ะก็คือมันรู้สึกชีวิตที่มันขาดหายไปพระอาจารย์ก็เลยไปหาสิ่งที่เรียกได้ว่าจะเติมเต็มแล้วก็ให้ความรู้ความกระจ่างกับสิ่งที่มันหายไปในช่วงที่พระอาจารย์บอก ทีนี้ตอนไปอยู่ที่เบลเยียมเจ้าค่ะพระอาจารย์พระอาจารย์ได้เอ่อรู้จักกับวัดพระธรรมกายผ่านการสอนนั่งสมาธิเริ่มต้นเลยใช่หรือเปล่าเจ้าคะ
ใช่ ใช่สมัยนั้นมีหลวงพี่นิโคลัสท่านสอนสมาธิอยู่
เจ้าค่ะ
จริงๆตอนยุคแรกนี่ก็ต้องบอกว่า เอ่อหลวงพี่นิโคลัสท่านก็ยังมีทีมงานหลายคนแล้วก็ คือตอนนั้นน่ะเพิ่งตั้งวัดขึ้นมาไม่นานน่ะ ญาติโยมบางคนอาจจะฟังเรื่องราวจากที่มีการเล่าผ่านซูมของยุโรปนะ
เจ้าค่ะ
เรื่องประวัติของยุโรปแล้วก็ตัวหลวงพี่ก็คือเจอหลวงพี่นิโคลัสก็ประทับใจกับตัวท่านอ่ะที่ท่านมีความตั้งใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ การนั่งสมาธิแบบ วัดเราเพื่อเข้าถึงพระธรรมกาย
เจ้าค่ะ
มีความรู้สึกว่ามันมันได้ผลดีอ่ะ
อืม
มันทำให้ใจสงบแบบง่ายอ่ะไม่ได้มี ก็อย่างที่เล่าให้ฟังไปเรียนรู้หลายสำนักแล้วบางสำนักก็สอนว่าจะต้องพิจารณา ยี่สิบกว่าเรื่องอะไรเนี้ยแล้วก็ทบทวนนี่ทบทวนนั่นบางบางบางสำนักก็ เขาก็ ถ้าเรามีคำคำถามเกี่ยวกับสมาธิเขาก็ตอบไม่ได้
อืมเจ้าค่ะ
สุดท้ายก็ ก็เลย มีความก็ถูกใจว่าเออนี่มันเป็นการนั่งสมาธิที่ได้ผลดีแล้วก็มีคนที่เป็นผู้รู้ด้วย
อืมก็คือแสวงหาผู้รู้แล้วก็มาเจอผู้รู้เมื่อปฏิบัติแล้วเห็นผลและก็สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมได้ด้วยพระอาจารย์ก็เลย รู้สึกประทับใจกับการที่ได้เข้ามาสู่ในเส้นทางนี้ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่สมัยนั้นมีนอกจากหลวงพี่นิโคลัสก็ยังมีอุบาสกชื่อหมอปองตอนนี้บวชเป็นพระแล้ว
อืมเจ้าค่ะ
คือท่านท่านก็สอนดีด้วยก็คือแนะนำวิธีวัฒนธรรมชาวพุทธว่าต้องวางตัวยังไงต้อง ต้องทำยังไงแล้วก็มีเราก็มีความประทับใจว่าเออคนนี้อ่ะเขาจบหมอมา
เจ้าค่ะ
แล้วทำไมถึงคิดที่จะมาอยู่วัดตลอดแบบทุ่มชีวิตขนาดนี้อะไรเงี้ย
อืมเจ้าค่ะ ทีนี้ต้องต้องสอบถามพระอาจารย์เพราะว่าเอ่อวัฒนธรรมของชาวต่างชาติกับวัฒนธรรมที่พระอาจารย์ต้องเรียนรู้ใหม่เพื่อการเป็นชาวพุทธเนี่ยนะเจ้าค่ะพระอาจารย์มันมีความยากสำหรับพระอาจารย์ไหมเจ้าคะ
อ่า อ๋อยากยากยากก็คือมันต่างกันพอสมควรอ่ะ คือตอนโดยเฉพาะตอนคือช่วงแรกๆที่ไปวัดบางทีเราก็พูดอะไรไม่ไม่ดีบ้างนี่นั่น ก็ก็ยังเป็นการเรียนรู้ตลอดเวลาแต่ก็ยังมีหลวงพี่นิโคลัสกับพี่หมอปองที่คอย เอ่อตอนนี้เป็นหลวงพี่หมอปองแล้วเนาะ
เจ้าค่ะ
ท่านก็สอนแนะนำหลวงพี่ตลอดว่าเออต้องอย่างนี้เหมาะสมนะอย่างนี้ไม่เหมาะสมอย่างเงี้ย
อืม
ก็ค่อยๆเรียนรู้ไป แต่ก็หลวงพี่หมอปองนั่นก็เคยบอกว่าจริงๆมันก็ไม่ได้คือทางตะวันตกก็ไม่ผิดนะ
เจ้าค่ะ
มันมันก็มันก็ดีกว่าละอย่างอะไรเนี้ยท่านก็บอกว่าเออถ้าเราฝึกแบบทำงานอย่างกับฝรั่งก็ดีแต่คิดอย่างกับเอเชียก็ดีอย่างอย่างกับชาวพุทธ
อืม อื
<laughs> เอออย่างนี้ท่านก็แนะนำอย่างนี้ดีนะอืม
มเจ้าค่ะ เป็นการปรับ ให้พระอาจารย์ได้มีโอกาสเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตนเองมากขึ้นนะเจ้าค่ะทีนี้พระอาจารย์ประทับใจถึงขั้นว่าตัดสินใจเข้ามาบวชตอนนั้นเป็นอย่างไรทำไมพระอาจารย์ถึงรู้สึกว่าเส้นทางของการที่จะเข้ามาเป็นสมณะหรือเป็นพระเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่พระอาจารย์อยากเลือกเจ้าค่ะ
ใช่ อันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องตัดช็อตไปอีกหลายปีนะคือหลังจากที่ได้รู้จักกับหลวงพี่นิโคลัสแล้วก็ไปช่วยงานวัด ไปช่วยงานวัดที่เบลเยียมแล้วก็ที่ฝรั่งเศสด้วย
เจ้าค่ะ
ไปหลายปีก็เกิดความรู้สึกว่านี่เป็นชีวิตที่สมบูรณ์อะ ในวัดทุกคนก็ ทุกอย่างมีสาระที่เราทำทุกอย่างมันมีสาระมีเป้าหมาย
อืมเจ้าค่ะ
แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมอย่างแท้จริงตัวเราเองและต่อสังคม ก็สุดท้ายก็เลยมาเป็นอาสาสมัครหลังจากที่ จบจากมหาวิทยาลัยแล้วนะ ก็ไปทำงานอยู่ประมาณครึ่งปีอ่ะจนกระทั่งพ่อแม่ก็โอเคที่
เจ้าค่ะ
หลวงพี่จะ ไป ประเทศไทยแล้วก็ไปเป็นอาสาสมัครที่นั่น
เจ้าค่ะ
ไปที่วัดใหญ่ ก็มาเป็นทำงานที่สำนักธรรมประเทศแล้วก็อยู่ใช้ชีวิตอยู่ที่อาสมอุบาสก
อืม
ประมาณแปดเดือน
เจ้าค่ะ
หลังจากนั้นก็กลับมาช่วยงานที่เบลเยียมอีกปีหนึ่ง แล้วคิดว่าเออชีวิตนี้มันมันดีอ่ะเราได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลย ก็เลยอยากจะบวชเพื่อที่จะทำให้มันสมบูรณ์ขึ้น
อืมเจ้าค่ะ เริ่มบวชจากโครงการอะไรบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
ตอนนั้นมีโครงการ บวชนานาชาติเพิ่งเกิด ไม่ ยังไม่ไม่กี่รุ่นอันนี้ก็บวชอันนี้ก่อนหน้านั้นไปบวชเป็นเณรนะ
เจ้าค่ะ
อันนี้บวชที่ฝรั่งเศส ก็ต้องก็ดีที่เอาภาพนี้มาให้ดูก็จะเห็นว่าสมัยนั้นยังไม่มีการบวชเป็นพระที่ยุโรปมีเฉพาะบวชเณรแล้วก็เป็นจำนวนน้อยอย่างที่เห็นในภาพ
อืม
อันนี้ก็บวชเณรที่อเมริกา
โอ้แต่อันนี้ไม่น้อยนะเจ้าค่ะ
แต่จำนวนจะมากกว่านิดหนึ่ง
อืมเจ้าค่ะ
แล้วก็มีพระอาจารย์ก็คือหลวงพ่อตตะเดินทางมาสอนโหได้ประโยชน์ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง
อืม
มีคนแปลด้วยแต่ก็ยังเป็นการบวชเณรนะ
อันนี้อันนี้บวช บวชที่ไหนเจ้าคะตรงนี้
อันนี้บวชที่อาซูซ่านะเป็นรุ่นที่สาม
อืมอเมริกา เจ้าค่ะ
มีคนบวชร้อยสามคน
อืมสาธุเจ้าค่ะ
เป็นเป็นบวชเป็นเณรร้อยสามรูป นะตอนนั้นก็มีพระอาจารย์ลุงพระอาจารย์บุญชูก็บวชด้วยสมัยนั้น บวชเป็นพระที่หลัง อันนี้ก็มาบวชพระ
เจ้าค่ะ
จริงๆที่ประเทศไทยอันนี้ก็ตัดช็อตไป ในปีอันนี้ประมาณปีห้าสิบตอนนั้นก็บวช บวชไปสองพรรษาแล้วก็เราเดินธุดงค์
อืมเจ้าค่ะพระอาจารย์
เดินธุดงค์เดินเดินธุดงค์เดิน <laughs> ออกแดดค่อนข้างแรงก็เลย
ผิวแทนเลยนะเจ้าค่ะ <laughs>
บางคน ก็อา จจะ หน้าตาจะค้ำนิดนึง
เจ้าค่ะต้องสอบถามพระอาจารย์เจ้าค่ะว่าบทฝึกของการบวชเณรแล้วก็มาบวชพระเนี่ยเจ้าค่ะพระอาจารย์พระอาจารย์มีความสุขอย่างไรกับบทฝึกต่างๆที่ที่พระอาจารย์ผ่านมาเพราะว่าดูพระอาจารย์มีความสุขกับการบวชเพราะว่าบวชสามเณรเนี่ยพระอาจารย์บวชถึงสามรอบถูกต้องไหมเจ้าคะก่อนที่จะมีโอกาสมาบวชพระตรงนี้อยากให้พระอาจารย์ได้ถ่ายทอดความสุขที่ได้ฝึกฝนอบรมตนเองเจ้าค่ะมาสู่ในเส้นทางนี้เจ้าค่ะ
ใช่ใช่ คือตั้งแต่ที่บวชเณรที่อาซูซาแล้วก็มีหลวงพ่อตาคอยแนะนำสั่งสอน จนบัดนี้ก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมว่าชีวิต นักบวชนี่มันเป็นชีวิตที่ ง่ายๆก็คือง่ายตรงที่ว่าไม่ได้มีเครื่องกังวลอะไร เป็นชีวิตที่เรียบง่าย แล้วก็ คือ มันเป็นชีวิตที่มีประโยชน์ทุกอย่างที่ทำมันเป็นสาระ ตั้งแต่ตื่นจนนอนอ่ะตั้งแต่ตื่นแต่เช้า จนนอนตอนค่ำก็ก็คือทุกอย่างที่ทำเนี่ย เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลย แล้วก็
อืม
ถ้าเรา คือพระอยู่เหนือวัฒนธรรมอ่ะอยู่เหนือประเพณีอยู่เหนือ ทุกอย่างที่เป็นของแต่ละประเทศแต่ละประเทศเราก็ไม่ต้องกังวลว่า เราจะเป็นพระไทยไหมหรือจะเป็นพระฝรั่ง คือคือคือหลวงพี่จะพูดบ่อยๆว่า คือพอบวชเป็นพระแล้วพาสปอร์ตเปลี่ยนจาก เปลี่ยนจากชาวเนเธอร์แลนด์มาเป็นชาวรูปธรรมก็คือไม่ไม่ได้มี
อืม
สัญชาติแล้วอ่ะก็ทิ้งทิ้งตรงนี้ไปแล้ว
อืม อืม
แล้วก็มาอยู่กับวัฒนธรรมประเพณีของของของพระพุทธเจ้าแทน
โอ้เจ้าค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ก็ก็คือมีความรู้สึกว่านี้ก็เป็น นี่เป็นองค์กรที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของของโลกนะที่เป็นคณะสงฆ์ที่ยังอยู่จนปัจจุบันนี้
อืม
ก็เป็นเป็นเป็นองค์กรเป็นชีวิตที่สมบูรณ์อ่ะ
อืม
ทั้งเรื่องของระเบียบแล้วก็เรื่องของการฝึกตัวเองเรื่องสมาธิ
เจ้าค่ะ
ที่ เราสามารถเรียนรู้ได้แบบสมบูรณ์อ่ะ
เจ้าค่ะทีนี้พอพูดถึงเรื่องราวของสมาธิพระอาจารย์ต้องทำหน้าที่ในส่วนของการดูแลเป็นพระพี่เลี้ยงในส่วนของ iDrop ด้วยก็คือมีการฝึกพระในรุ่นต่อๆไปเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกตนแล้วก็เรื่องของสมาธิตรงนี้เป็นยังไงบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
คือคือตอนนั้นก็คือหลวงพี่ก็ต้องเป็นพี่เลี้ยง กับพระรุ่นต่อๆไปแล้วก็แนะนำสั่งสอนเรื่องพวกนี้ที่ที่เราได้เรียนรู้มาให้กับรุ่นต่อไป ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายเพราะว่าพระหลายรูปนี่ก็เป็นหลายมีจากหลายประเทศหลายสัญชาติหลายเชื้อชาติ
เจ้าค่ะ
ก็ต้องหาวิธีการที่จะถ่ายทอดตรงนี้ แต่ว่าสุดท้ายเราก็มี ข้อปฏิบัติร่วมกันก็คือพระวินัย
อืม
แล้วก็เกินเรื่องการการฝึกวินัยเคารพอดทนนะเราก็มีร่วมกันตรงนี้ เอ่อเคยมีหลวงพี่นิโคลัสซึ่งก็คือส่ง case study ไป ให้หลวงพ่อแล้วก็ถามว่าทำยังไง จึงจะได้บวชอย่างอย่างถูกต้องแล้วก็ บวชแล้วนี่ มันมันยากยากกว่าไหมที่จะแบบเป็นฝรั่งอะไรเนี้ยที่จะเป็นชาวตะวันตก
เจ้าค่ะ
หลวงพ่อท่านก็บอกว่าจริงๆก็ ไม่ต่างกันเพราะว่าทุกคนที่บวชเป็นพระต้องปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมของพระ
อืม
แล้วก็มีมีการเรียนรู้เรื่องพระวินัยแล้วท่านก็ยังบอกว่าขนาดเทวดาก็ยังต้องปรับตัวเข้ากับ สังคมของเทวดา
อืมเจ้าค่ะ
ก็เป็นคำตอบที่ที่สมบูรณ์
ที่ทำให้พระอาจารย์มีกำลังใจแล้วก็ฝึกฝนอบรมมาอยู่ในเส้นทางนี้เจ้าค่ะทีนี้ต้องสอบถามถึงเรื่องของการทำหน้าที่ในการเป็นพระอาจารย์ในส่วนของการสอนสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่นเจ้าค่ะพระอาจารย์คือคนไทยเนี่ยมีความอยากรู้ว่าชาวท้องถิ่นเขามีความสนใจในเรื่องของสมาธิอย่างไรแล้วก็เวลาที่พระอาจารย์ถ่ายทอดเรื่องราวของสมาธิต่างๆเหล่านี้เจ้าค่ะเขาเกิดความประทับใจหรือเกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในตัวของผู้ที่มีโอกาสสนใจมาศึกษาสมาธิบ้างไหมเจ้าคะ
ใช่ อืม คือ คือเท่าที่ ตั้งแต่สมัยที่หลวงพี่เรียนรู้เรื่องสมาธิมาเมื่อ ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว จนบัดนี้ก็ สังคมตะวันตกเปลี่ยนไปเยอะมากนะในเรื่องนี้
เจ้าค่ะ
คือตอนแรกสมาธิก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่ คนสนใจไม่มากแล้วก็คนที่สนใจส่วนใหญ่จะต้องเป็นคนที่แบบ แหวกแนวนิดนึง
อืม
<laughs> คือไม่ไม่ใช่คนทั่วไปอ่ะ จะต้องเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะหาอะไรที่มันแปลกๆหน่อย <laughs> อะไรที่ชอบอะไรที่ไม่ไม่เหมือนทั่วไป
เจ้าค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันเปลี่ยนไปเยอะมากคือปัจจุบันอ่ะใครที่สนใจเรื่องสมาธิไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วเป็นเรื่องธรรมดาแม้กระทั่งวิทยาศาสตร์
อืม
จากแต่ก่อนประมาณยี่สิบปีที่แล้วที่มีคนทำวิจัยเรื่องสมาธิน้อยมากและใครที่ทำนี่ก็
อืม
คนอื่นก็วอล้อหมดเลยก็ก็ถือว่าไม่ เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่แปลกๆเลยเนี่ยเขาจะมองอย่างนั้นนะสมัยนั้น แต่สมัยนี้นักวิทยาศาสตร์ศึกษาเรื่องสมาธิเต็มไปหมด
อืมเจ้าค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นมาตรฐานหรือว่าเป็นที่ยอมรับของ ของของของชาวตะวันตกทั่วไป แม้กระทั่ง คนที่นักบริหารหรือเป็น เป็นเอ่อเป็นคนที่ทำงานด้านโรงพยาบาลด้านสาธารณสุขก็เรื่องสมาธิเป็นเรื่องสำคัญมาก
อืมเจ้าค่ะ
ในตะวันตกตอนนี้ก็เลยหลวงพี่ก็เลยเกิดความรู้สึกว่าเออ เราก็มีบทบาทตรงนี้ที่จะให้เขารู้ว่าในวิชาธรรมกายใน การนั่งสมาธิเพื่อเข้าถึงพระธรรมกายนี่จะมี จะมี การสมดุลอะตรงนี้อะระหว่างสติกับสบายแล้วก็ มีการฝึกใจให้นิ่งจริงๆอะเราพยายามที่จะให้คนเข้าใจตรงนี้
แล้วมีชาวท้องถิ่นที่มีมีการมาได้ฝึกสมาธิแล้วมีความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขาเกิดขึ้นไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์มีเคสอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อ๋อมีมีหลายคน ที่หลวงพี่ไปช่วยงานทั้งเนเธอร์แลนด์แล้วก็เบลเยียมอ่ะ ก็มีอ่าสอง มีมีทั้งสองที่ก็มีคนที่ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ปรับปรุงตัวเองตั้งหลายอย่างหลังจากที่รู้เรียนรู้เรื่องสมาธิ ก็ต้องบอกว่าบางคนที่เขาศึกษาเรื่องสมาธิเขาก็เริ่มที่จะ ยอมรับแล้วก็อยากจะเรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมชาวพุทธด้วย
อืม
ก็มีคนหนึ่งเขาเป็นคนเบลเยียม เขาชื่อ คุณอันดี้นะ เขาก็ตอนแรกก็เป็นคนที่ติดติดเหล้าอ่ะ ติดเหล้านะ เขาเขาก็ยอมรับตรงนี้ว่าเป็นประวัติที่ไม่ดีของของเขาอ่ะแต่ว่า หลังจากที่ไปเรียนรู้เรื่องสมาธิเขาก็สามารถ ปรับได้จากแต่ก่อนที่เขาติดเหล้าแล้วก็ คือถึงขั้นแบบ เข้าโรงพยาบาลแล้วก็เป็นโคม่าอยู่ช่วงหนึ่งนะ
อืม เจ้าค่ะ
คือแบบหนักมากอ่ะ คือ แบบ นั่งคือดื่มเหล้าแบบเป็นจนเป็นปัญหาในชีวิตอ่ะแล้วก็
อืม
ภรรยาของเขาก็แยกด้วยแยกมาแล้ว หลังจากนั้นหลังจากที่นั่งสมาธิเขาก็ พบความสุขในตัว
เจ้าค่ะ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่อยากจะดื่มเหล้าแล้วอ่ะไม่ไม่ไม่ได้ทำให้มีความสุขอ่ะ ก็เลยทิ้งตรงนี้ไปเลย แล้วสุดท้ายก็ก็อธิษฐานว่าต่อไปจะรักษาศีลห้าตลอดชีวิต
อืมเจ้าค่ะ
แล้วก็คือเราทำพิธีให้เขานิดหน่อย
อืม
คือให้เขา
แสดงตนเป็นพุทธมามกะนะเจ้าค่ะ
มี ใจ เอ่อ ก็จะจะพูดอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าเป็นเป็นเน้นไปทางศีลห้า
อืมเจ้าค่ะ
นะเน้นไปทางศีลห้า
โอ้โห
แล้วก็พอเขาทำอย่างนี้เสร็จ เขาก็สามารถ ปรับชีวิตได้แบบ กลับตาลปัตรเลย
อืมเจ้าค่ะ
จากที่แต่ก่อนภรรยา กับลูกสองคนเลยนะแยกจากเขาอ่ะไม่อยากคุยกับเขาแล้ว
อืม เจ้าค่ะ
เขาเขาก็แบบดีขึ้นเยอะมากจนกระทั่งภรรยาเขาเริ่ม อยากจะ อยากจะ
กลับมา
เหมือนกับคืนดี จะให้ให้ ให้ให้มา เหมือนกับไม่ไม่เกลียดกันแล้วอะไรเนี้ยแล้วสุดท้ายก็มามามาเป็น
อืมเจ้าค่ะ
เป็นคู่กันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็
อืม
เขาก็เริ่มที่จะเป็นพ่อได้อีกครั้งหนึ่ง
โอ
คือจากจากแต่ก่อนที่ทำหน้าที่ตรงนี้ไม่ได้เลยก็ก็เริ่มทำหน้าที่เป็นพ่อที่ดีมาก
้ โอ้เจ้าค่ะ
แล้วก็สุดท้ายมาเป็นเขาก็เป็นครู สอนศีลธรรมในโรงเรียนอ่ะ
อืมเจ้าค่ะ
แล้วจากที่ มาวัดต่อเนื่องหลายปีก็เริ่มเกิดความสนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องสมาธิเพิ่มขึ้น ก็เลยหลวงพี่ก็เลยแนะนำให้เขาเข้าโครงการของ Peace Revolution ซึ่งมันจะสามารถเป็น
อืม
ผู้ช่วยแนะนำสมาธิได้เขาก็มาทำ
โอ้
สุดท้ายก็ก็มาจบหลักสูตรตรงนี้ด้วย ทุกวันนี้ก็สอนสมาธิให้กับนักเรียนในโรงเรียนต่างๆ
เจ้าค่ะ โอ้
ซึ่งแล้วก็ครูด้วยนะ เขาแนะนำครูเรื่องการ
เจ้าค่ะ
เรื่องสมาธิก็ถือว่า
โอ้
เป็นความภาคภูมิใจอะที่เรามีมีความปลื้มว่าเออเราได้มีส่วน ส่วนร่วมนิดหน่อยที่จะทำให้เขาหาทางที่ถูก ในการดำเนินชีวิต
โอ้โห เยี่ยมสุดยอดเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์ ปลื้ม คือฟังแล้วก็ปลื้มใจนะเจ้าค่ะพระอาจารย์ แล้วในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้เจ้าค่ะพระอาจารย์ ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาจนปีนี้พระอาจารย์ได้ทำการสอนสมาธิไปในรูปแบบไหนเจ้าค่ะ เพราะว่าการเดินทางมาวัดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสะดวกเหมือนเดิม แล้วก็อาจจะต้องมีการล็อกดาวน์ตรงนี้พระอาจารย์ได้ปรับรูปแบบการสอนสมาธิยังไงบ้างเจ้าคะ
เราปรับปรับเยอะอยู่เพราะว่าตอนตอนที่มีโควิดเข้ามาในประเทศนี่โอ้โหเงียบไปเลยไม่มีใครมาแล้ว
เจ้าค่ะ
<laughs> ก็กลัวหมดก็เลยต้องหาทางทางทางออก ต้องบอกว่าสมัยโน้นน่ะหลวงพี่ก็เริ่ม ที่จะสอนเรื่องสมาธิผ่านออนไลน์มาก่อนหน้านั้นแล้วนะ เพราะว่ามีบางกลุ่มบางคนที่ห่างจากวัดหลายกิโลเมตรเป็นหลายร้อยกิโลเมตรก็เลยต้องสอนผ่านออนไลน์ แต่ว่ายังเป็นกลุ่มเล็กน้อยอยู่แต่พอมีโควิดเข้ามานี่อย่างที่เห็นในภาพเนี่ย บางกลุ่มนี่เป็นร้อยคนเลยนะบางคน
อืมเจ้าค่ะ
โดยเฉพาะที่เป็นกลุ่มที่ไม่มีภาพอ่ะจะเป็นเป็น list เลยนี่เป็นร้อยคนบางบางกลุ่ม
อืม
ก็เป็นยี่สิบคนก็มีแล้วก็ เออคือมันแล้วแต่กลุ่มแต่ว่าที่เห็นอยู่ก็คือแต่ละคนน่ะ เขาเข้ามาเรียนรู้เรื่องสมาธิออนไลน์แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันดีอ่ะ
เจ้าค่ะ
บางคนก็ยังไม่เคยเจอหลายคนก็ยังไม่เคยเจอนะนะ ก็เหมือนกับว่าเราเปิดเอ่อ เปิดโอกาสให้คนเรียนรู้เรื่อง สมาธิ แบบวิชาธรรมกาย
อืม
แล้ว เขายังไม่เคยมีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องนี้
เจ้าค่ะ
มันมีเว็บไซต์หนึ่งที่หลวงพี่ก็เข้ามาสอนด้วยเป็นเว็บไซต์ข้างนอกอะเว็บไซต์ที่มี ทั้งมีหลายวิธีหลายมีหลายสำนักที่สอนอยู่ในเว็บไซต์นั้นนะเป็นเหมือนกับเป็นเวทีร่วม
เจ้าค่ะ อืม
แล้วหลวงพี่ก็สอนอยู่ในเกี่ยวกับสมาธิ เพื่อเข้าถึงพระธรรมกายแล้วก็มีหลายคนที่เข้ามาในนั้นแล้วก็บอกว่าเออฉันได้พยายามหาวิธีการแบบนั่งสมาธิที่ที่ที่ดีที่ work มาตลอดชีวิตแล้วเพิ่งเจอเนี่ย
อืม เจ้าค่ะ
นะ คือวิธีอื่นก็ไม่ผิดแต่ว่าเขารู้สึกว่านี่มันตรงอะ
อืม
ตรงตรงแบบ ตรงประเด็นแล้วก็ได้อ่าปฏิบัติง่ายมันเหมือนกับใช้ความรู้สึก
สามารถปฏิบัติได้
แล้วมันลึกลึกซึ้งอ่ะอืม
อืมเจ้าค่ะทีนี้ต้องสอบถามพระอาจารย์เจ้าค่ะก็ตั้งแต่พระอาจารย์ได้มีโอกาสเข้าวัดมานะเจ้าค่ะตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณสักสี่นาทีนะเจ้าค่ะพระอาจารย์ เวลานี้เจ้าค่ะกล่าวได้ว่าชีวิตของพระอาจารย์เนี่ยก็ดำเนินมาในเส้นทางที่สวยงามมากๆเลยนะเจ้าค่ะงดงามแล้วก็ความรู้สึกจากใจเจ้าค่ะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพระอาจารย์บ้างเจ้าค่ะ
ก็ต้องบอกว่าต้องขอบพระคุณ คุณครูแม่ใหญ่แล้วก็คุณครูแม่เล็กด้วยที่ ที่แบบเป็น ประโยชน์มากที่ตั้งแต่ที่ได้เรียนรู้เรื่อง เอ่อเรื่องสมาธิ วิชาธรรมกายแล้วก็เรียนรู้เรื่อง วัดพระธรรมกาย มาตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ก็เรียนรู้หลายอย่างแล้วก็ ก็มีความรู้สึกว่า ชีวิตมันมันมีความสมบูรณ์มากขึ้นเยอะเลย คือ ถ้าวัดพระธรรมกายสอนให้รู้จักคุณค่าของของการดำเนินชีวิตแบบมนุษย์อะแบบคนอะเราเกิดมาเพื่อเพื่ออะไรอะเกิดมาเพื่อสร้างบารมีเราเกิดมาเพื่อเข้าถึงพระธรรมกายตรงนี้ก็ คือคงไม่ได้ชัดเจนจากที่อื่นอะแต่ว่าได้จากวัดพระธรรมกาย แล้วก็ถ้าเราย้อนกลับมาดูชีวิตก่อนที่จะเจอวัดนี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งจะเป็น
อืม
ชีวิตที่สับสนวุ่นวายแล้วไม่ไม่มีสาระ
เจ้าค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือกลับชีวิตมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วก็ยังเติบโตได้ตลอดเวลา
เจ้าค่ะ
ในในสังคมของวัดเรา
ที่ เจ้าค่ะทีนี้ข้อคิดเจ้าค่ะสองนาทีสั้นๆข้อคิดในการดำเนินชีวิตแล้วก็ข้อคิดในสถานการณ์แบบนี้ที่พระอาจารย์บอกว่าวิกฤตในครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสอยากให้พระอาจารย์ได้ให้ข้อคิดกับญาติโยมเจ้าค่ะ
โอ้แน่นอนคือเท่าที่เห็นนะเท่าแล้วตัวเราเองก็ก็รู้สึกด้วยคือในสังคมในในในชีวิตแบบปัจจุบันน่ะ คือโควิดพอโควิดมามันเหมือนกับ คือจะบอกว่าเป็นเป็นปัญหาในชีวิตก็ใช่แต่ว่า เป็นปัญหาระดับโลกเลยอ่ะแต่ว่า ในขณะเดียวกันก็เป็นเหมือนกับเป็นเป็นเทวทูตเนาะเป็นที่ทำให้เรานึกถึงว่าเราเอง ก็ควรที่จะดำเนินชีวิตยังยังไม่ประมาท เราก็ยัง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 ป่วยได้ยังยังยังอาพาธได้ยังยังยังเสียชีวิตได้ ยังตายได้ คือชีวิตไม่แน่นอนอ่ะแล้วมีความรู้สึกว่าโยมหลายคนเขาก็เริ่มเข้าใจตรงนี้มากขึ้นเพราะเขาต้องนึกถึงเรื่องนี้ทุกวันแค่เปิด เปิดโทรทัศน์เปิดวิทยุเปิดอะไรก็เปิดเว็บไซต์อินเทอร์เน็ตทุกอย่างก็มีแต่พูดถึงโควิดอย่างเดียว
เจ้าค่ะ
<laughs> พูดถึงที่จริงก็พูดถึงความตายนี่แหละทำให้ทุกคนก็เริ่มเข้าใจว่าเออชีวิตนี้ไม่แน่นอนนะ เราก็ทำให้ชีวิต การสร้างบารมีให้ดีที่สุดเพราะนี่ก็คือเป้าหมายชีวิต แล้วก็หลายคนที่หลวงพี่เจอที่เป็นชาวตะวันตกเขาก็เริ่มเข้าใจตรงนี้มากขึ้นแล้วก็อยากจะ หาชีวิตหาเป้าหมายหาหาสาระในชีวิต หรืออะไรคือแกนสารอ่ะ ก็ มันก็เลยจะบอกว่าเป็นปัญหาระดับโลกก็ว่าได้แต่จะมอง วิกฤตเป็นโอกาสก็ใช่เพราะว่า ถ้า ตรงนี้มันเหมือนกับเป็นเป็นครูสอนให้เรารู้จากความการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องแล้วทุก ทุก ทุกเวลาที่เรา ที่เราสร้างบารมียังมี ยังมีความสุขนั่นก็คือเป็นการลงทุนในชีวิตที่ ที่มองไม่เห็นนะที่ไม่ใช่การลงทุนที่เป็นเงิน ที่เป็นที่เป็นเงินตราที่มันจับได้แต่ว่าเป็นเงิน เป็นเป็นการลงทุนที่มีความสุข
เจ้าค่ะ
ที่เป็นการ ที่เป็นสาระในชีวิตอะที่เรามีความรู้สึกว่านี่ก็คือเป้าหมายนี่ก็คือสาระ
อืม อืม เจ้าค่ะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูง เจ้าค่ะ พระอาจารย์ซันเดอร์ เขมธมฺโม ที่ได้มาเป็น Zoom Idol ให้กับเราในวันนี้กราบขอบพระคุณในความเมตตาเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
เจริญพรนะ
ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้โอ้โห เพื่อนต่างชาตินี่เขาบอกว่า แชทกันเข้ามานะคะ ว่ามีความสนใจในเรื่องสมาธิมากๆเลยนะคะ ก็ติดตามได้นะคะ เรื่องราวของการสอนสมาธิของพระอาจารย์ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ลาสมาชิกซูมทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ